นี่เราฉีดเมื่อวานนี้ฉีดนิ่มมากนิ่มมาก แต่ ประชาชนที่มาฉีดบอกเขานิ่มมากแล้วทำไมไม่ให้นางอันนี้ฉีดตั้งแต่
อุ้ยพี่การบอกด้วยเลิศ เต็ม10ให้8
มันหนักแขน
หักสองจากไหนก่อน
มันหนักแขนขึ้นมาทันทีเลย
คาดว่าจะได้สองขั้นก็ไม่ได้นะคะ ก็เห็นด้วย
ไปเนี่ยมันคือปวดกว่าเขาละยาย
เร็วๆนี้ ยายแพ้ เดี๋ยวเฮ็ดก็ไปนั่นสิลูกเจ้าจะ
ทัว ไอ้ยะ โอ้ยเก่งจัง
ดีมาก
ยายสุ่มค่ะ ยายสุ่มฉีดยา
เรือดำน้ำไหมคะ
เข็มใหญ่มากค่ะ เลือกให้คนพิเศษ เข็มใหญ่กว่าเพื่อน
ฉีด วัคซีนเข็มที่ 4ได้เรือดำน้ำไปเลยค่ะรัฐบาลให้
ด้วยความ เว้ยจิ๊บจิ๊บพี่กันอีกต่างหากโอ้ยนิ่มไหมพี่เรือง นิ่มที่สุดเลย มือเบาสุดๆ